สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเน้นนะคะ เน้นหวย ชุดของวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก็จะมีทั้ง3ตัว แล้วก็ 2 ตัวบนล่างรวมด้วยกันนะคะ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะมากนะคะ ภาระในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็งานอื่นๆเยอะ ก็เลยจะพยายามรีบสรุปให้เนาะ วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณ แนวทางที่ให้นี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ สำหรับเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เดี๋ยวจะให้ผู้ที่กำลังติดตามทุกท่านได้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้คิดว่านะคะ5 มา 5 มา บนนะคะ 5 มาบน แล้วก็จะมีด้วยประกอบไปด้วย 56 54 57 95 นะคะ แล้วก็ 46 27 79 29 หวยชุดนี้นะคะก็จะเป็นทั้งบนและก็ล่างรวมกันนะคะ วิ่งบน 5 เนาะแล้วก็คาดว่า 2 น่าจะมาล่าง ส่วน 3 ตัวจับให้นะคะ คิดว่า 3 น่าจะมาหลักร้อยนะคะ 3 น่าจะมาหลักร้อย ก็เลยจับมาที่ 3 หลักร้อย 3 5 6 3 5 4 นะคะ แล้วก็ 9 5 7 นะคะ เดี๋ยวเน้นให้แป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวเน้นก็จะมี ตัวนี้นะคะ 56 นะคะ 4 แล้วก็ 57 นะคะ สองตัวเน้นนะคะ คิดว่ามาบน คิดว่าเนาะ คิดว่ามาบนก็คือ 56 54 57 แล้วก็อีกตัวหนึ่งฝากนะคะ เป็นเลขฝัน ตัวนี้นะคะ ฝันเนาะ ดูเอา มองเห็นไหม ชัดไหม เลขฝันนะคะ ไม่พูดว่าเป็นตัวลายจะเขียนให้แล้ว นะคะสำหรับผู้ที่ชอบก็ ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ แล้วก็คิดว่างวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ก็จะขอบคุณนะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมาเช่นเคยนะคะ ฝากให้ทุกท่านนะคะ ซื้อ ด้วยความ คือไม่ต้องไปทุ่มมากมายจนสุดตัวเนาะ หาซื้อ ให้พอดี นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ถ้าเรามีโชค เราก็คงได้รวยกันนะคะ แล้วก็ถ้า ไม่ถูก ก็เราก็จะได้ไม่เสียใจมากนะคะ ซื้อให้พอดีนะคะ รวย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 กันทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ